ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาตามหาน้าจอยแล้วค่ะเด้อน้าจอยเพิ่นได้ยินเพิ่นว่า อ่ากาคาบไข่นะคะ กาคาบไข่เพิ่นไปตามเอาไข่น้ำกานะคะ เพิ่นเลี้ยงไก่บ้านไว้เลี้ยงไก่บ้านไว้แล้วกามันมักจะมาคาบไข่ไปฝังไว้ในดินนะคะ เพิ่นก็ไปตามเอาไข่มานะคะ เอามาแล้วมาแล้วมันมีเลขอยู่หันนะคะ เป็นเลขสองตัวตัวแดงนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังน้ำกันนะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อไปฟังน้ำกันเลยค่ะ จอยขอยไปหาเจ้าอยู่บ้านบ่เห็นพากันออกมาหน้าบ่ค่ะ
จ้าออกมาหน้า
คนหน่อยแล้วค่ะน้าป๋องไปเฮ็ดงานบ่
จ้าไปเฮ็ดงาน
น้าป๋องเขากะเศร้าบ่ค่ะ
ค่ะเขาก็เศร้า
อืม อันเลขเจ็ดหาแหม่ให้งวดนั่นจังได๋จะมาออกงวดนี้นะจอยคันมันออกงวดนั่นข่อยได้บักหลายเด้อข่อยซื้อตัวละพันพุ่นน่ะเจ็ดหานะ จังได๋จังมาตะมาออกงวดนี้บ่ได้ตามจักบาทเสียดายเนาะ เอฟ ซี มีแต่คนคอมเมนต์มาแหม่ว่าเสียดายเลขนะจอยบ่ได้ตามแหมค่ะ ก็ได้ยินว่าอีกามันเฮ็ดหยังก่อ
อีกามันคาบไข่ไป
ไข่อัน
ไข่ไก่อยู่หั่ง
คาบไปไส
คาบไปอยู่กลางไร่
เจ้านำไปเอาไข่ติบัดนี้
แม่นเห็นไข่มันคาบไข่เลยนำไปเอาไข่
อืมมันว่างให้เจ้าอยู่บ่ไข่น่ะ
มันเอามันว่างแล้วมันเอาขี้ดินถมไว้
อืม บัดนี้อั่น คือได้ยินว่ามันมีเลขนำบ่ไข่น่ะ
แม่นมีเลข
ไผเลยเขียนเลขไว้
บ่มีมันเป็น มันเป็นเลขล่างๆ
จ้า อยู่อยู่ไข่ไก่นี่บ่
แม่นอยู่ไข่ไก่
อืมมันเป็นเลขตัวใดนะจอย
มันเป็นเลข อันหนึ่งสี่
อืมเลขหนึ่งสี่อยู่ไข่ไก่
แม่น
บัดนี้เจ้าเอามาให้แม่มันคือเก่าติเอามาให้แม่มันฟักหรือมา
ก็เอามาให้แม่มันไว้คือเก่า
อืม คือได้ยินว่าน้าจอยอันเขียนเลขไว้แล้วฝันบ่ค่ะ
แม่น
เขียนเลขไว้ตัวใด
เขียนเลขสิบสี่กับอัน ห้าแปดไว้
อืมเขียนไว้สิบสี่กับห้าแปดเราเลยฝัน
แม่นค่ะ
ฝันว่าจังใดค่ะเว้าให้ฟังนำแหน่
อันฝันว่าอันลูกชายเอาอันลูกชายเปิดอันเปิดอิฐขึ้นเห็นเห็นคางคกสี่ตัว
จ้า คางคกสี่ตัว ออกจากก้อนอิฐนั่น
แม่นค่ะ
เอา
บัดนี้ลูกชายเลยเก็บมาให้ โตหนึ่งโตบักใหญ่
จ้า
เก็บใส่เสื้อแม่ไว้ เก็บยัดใส่เสื้อแม่ไว้ตัวหนึ่ง
อ้าเจ้าบ่ย้านติ
ย่าน
เอามันคือเฮ็ดจังซั่น
บัดนี้ มันจับเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เลยฝันบัดนี้เลยเห็นว่าโอ้ ขาดยายาอย่าเฮ็ดบัดนี้ย่านมันไต่ขึ้นมาทั้งข้อกำมันไว้จังซี่
อืมกำไว้
กำใส่แขนไว้บัดมันเลยฮ้องว่าออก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 ว้ายฮ้อง บักคักแล้ว
เอา อันได้จับหงายเบิ่งบ่มีเลขบ่อยู่ใต้อยู่ใต้อันแม่เทวี
บ่บ่ บ่ได้หงายเบิ่งเลย
อืม
รู้แต่ว่าลูกชายเอามาตัวใหญ่ใหญ่เอามาใส่เสื้อให้
เอามาใส่ในแขนเสื้อเจ้า
แม่น
เอา เจ้าตีว่าจังใดบัดนี้เอาน่ะจอย
ว้ายตีเลขบ่เป็น
อ้า <laughs> บอกกับมาเงิดแท้เนาะแต่ว่าเจ้าเขียนเลขไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปด
ค่ะ
หนึ่งสี่นี่เป็นเลขอันยุขะยุไข่ไก่ที่อีกามันคาบไปเจ้าไปนำเอามาไว้กับห้างไก่คือเก่า
แม่นค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหน้าเพิ่นเลี้ยงไก่ไก่ไก่ ไก่บ้านเด้อค่ะเด้อเลี้ยงไก่บ้านนะคะ แต่ว่ากาอยู่แถวน้ำไทยน้ำหน้าเน้นมักจะมาคาบไข่ไปนะคะคาบไปถมดินไว้นะจอยเพิ่นไปตามกลับมาแต่ว่าไม่เลขหนึ่งสี่อยู่ไข่ไก่
แม่น
อะเลขห้าแปดนี่ความเป็นมามันจะใส่
โอ้มักเลขเก่าอยากนำเลขเก่า
อ๋ออยากตามเลขเก้าเครียดว่าเอาเลขมาให้ เอฟ ซี แล้วบ่ออกมันไปออกงวดใหม่สิบ่
แม่น
ให้งวดนั่นน่ะให้เจ็ดห้าเนาะ
ว่า
ก็บ่ออกก็มาออกงวดนี้ งวดนี้เลข
อย่ามันอย่ามันไปออกงวดนี้นะ
อืมเลขไปเขียนไว้
แม่น
เขียนไฟบัดลูกคนบัดเอาข้างโคกมาให้
แม่น
ข้างโคกบัดบ่บอกมาห้องว่าออกออกออกก็สิบ่
ค่ะ
อืมเจ้าเขียนไว้มีสองคู่ว่ะ
แม่นค่ะมีสองคู่
มีหนึ่งสี่กับห้าแปด
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งสี่เนี่ยมาจากไข่ไก่
ค่ะ
นะคะ นี่ น้าจอยเพิ่นเขียนไว้มีซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะเพิ่นเขียนไว้แล้วฝันว่า ลูกเพิ่นเอาข้างโคกมาให้นะคะเอามาใส่เสียมันก็ห้องว่าออกออกออก ก็บ่รู้ว่าจะออกอะไรแต่ว่าน้าจอยนะเพิ่นเกิดพ่อสอถ้าจำบ่ผิดเป็น สองห้าสามแปดด้วยเนาะ
ค่ะ
พ่อสอเกิดน้าจอยอายุยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพิ่นเขียนไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะ หนึ่งสี่เนี่ยเพิ่นเอามาจากไข่ไก่ นะ มันอยู่ข้างไข่ไก่เลยบ่น้าจอย
มันก็อยู่นำไข่ไก่เลย
เอามันสิว่าเป็นศูนย์หนึ่งสี่บ่
บ่รู้คือกันแต่มันเห็น
มันเป็นตัวสีดำหรือสีแดง
มันเป็นตัวสีแดงๆจักหน่อย
อืมอยู่ไข่ไก่อยู่ข้างไข่ไก่
แม่น
ไว้คันให้ข่อยตีข่อยตีศูนย์หนึ่งสี่แล้วไข่ไก่แหม่ แต่ว่าน้าจอยเห็นแต่หนึ่งสี่ก็แล้วเลขหนึ่งสี่มา
แม่น
อืมเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนเพิ่มให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นศูนย์หนึ่งสี่พุ่นแล้ว มันอยู่ไข่ไก่แหม่ โอ้ยลืมเว้า เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้ค่ะ เออ คุณวันนานะคะคุณคุณวันนาเพิ่นโชคดีน้ำหน้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นตามเลขเก้าเลขเจ็ดหานะคะเพิ่นโชคดีเพิ่นก็ได้บ่หลายดอกค่ะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศนะคะเพิ่นฝากมาให้น้าจอยสามร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบอ่าอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะน้าจอย
งวดหน้าขอให้ถูกเลขหลายๆนะคะ
งวดนี้งวดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้ได้น้ำกันเด้อค่ะเด้องวดนี้แต่ว่าเลขพลาดอัน เพิ่นจะมาเพิ่นจะเอาน้าจอยจะเอามาให้คือเก่าบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะก้อนเลขออกประมาณสองสามมื้อเลยเนาะ
ค่ะ
นะคะเพิ่นก็ยากลูกเพิ่นจักหน่อยนะคะเด้อเอาลูกอมให้กินก็บ่กินนะคะ
มันบ่กิน
นะคะ นะคะ เงินก็เอาให้น้าจอยแล้วนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงซ่าถึงเร็วก็ถึงคือเก่านะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสรุปตัวเลขนะคะ เลขน้าจอยเพิ่นว่าอยู่น้ำไข่ไก่นะคะ ลูกเพิ่นให้ดีนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปตัวเลขนะคะเด้อน้าจอยเพิ่นว่าเลขอยู่ไข่ไก่มันเป็นหนึ่งสี่นะคะ แต่ว่านนทิยาว่าไข่ไก่มันเป็นศูนย์นนทิยาก็เลยตีเป็นศูนย์หนึ่งสี่นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะตีได้หลายก็นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อเลขอยู่ไข่ไก่นะคะหนึ่งสี่หางเดียวเพิ่น กามันคาบไข่ไปนะคะเพิ่นไปตามมามันมีเลขหนึ่งสี่อยู่หันนะคะเพิ่นก็เอามาไว้ห้างไก่คือเก่านะคะแต่ว่าเลขหาแปดน้าจอยเพิ่นว่าเลขเก้าที่เพิ่นเอามาให้งวดที่ผ่านมานี่นะคะ ก็ เพิ่นว่าเพื่อมันออกนะคะเพิ่นได้มาเขียนไว้เขียนเสียงไว้เลขหนึ่งสี่กับเลขหาแปดเพิ่นกับฝันว่าลูกซ้ายเพิ่นเอาข้างโคกมาให้นะคะ เอาข้างโคกมาใส่เสือเพิ่นนะคะ มันก็ฮ้องว่าออกออกออกนะคะ เพิ่นก็ย่านแล้วเพิ่นก็ตื่นนะคะ นะคะสรุปแล้วว่าเลขน้าจอยเขียนไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะ แต่ว่าศูนย์น่ะนนทิยาเป็นคนจับใส่เองนะคะ คนทิยาว่าเลข หนึ่งสี่มันอยู่ข้างไข่ไก่ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งสี่นะคะ จะเป็นรางวัลใดกับบ่รู้เด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ น้าจอยเพิ่น เลขของน้าจอยแนวทางของน้าจอยก็มีซ้ำนี่นะคะ มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะน้าจอยเลขหนึ่งสี่กับห้าแปดเจ้ามักตัวใด
มักหนึ่งสี่
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งสี่แต่นนทิยาจะเน้นให้นะคะ เพิ่นว่าเลขหนึ่งสี่กับห้าแปดเพิ่นเน้นหนึ่งสี่นะคะเพิ่นมักหนึ่งสี่ เห็นอยู่ไข่ไก่ตัวสีแดงนะคะ เลขหนึ่งสี่จะใช่หรือไม่ใช่เฮากับคอยมาติดตามน้ำกัน แต่ว่าหน้าหน้าปองกับบ้านได้ฝันมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
หน้าปองบ้านได้ฝันนะคะ ใกล้ๆมือเดี๋ยวจะมาตามให้ว่าหน้าปองฝันตัวใดนะคะ อันนี้เลขของน้าจอยที่ว่าเลขพระเพิ่นก็ยังยืนยันว่าก้อนเลขออกสามมือนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาจะขอยุติเลข เลขไข่ไก่ ของน้าจอยไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เบิ่งมันอยากกินนมอยู่บัดนี้
อยากกินนมบ่
เอาอันจ้างผู้ใด
อยากนมบ่